มันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทน เอาน้ำมากินเนี้ยพี่เจ็บซุ่ม แก่ข้าว
ใส่น้ำใส่ น้ำบาทปะ
ไม่มีนะ
เอาไม่ก็ได้
ใช่ที่เอาไปแบบอะไร
เอาไม่ก็ได้
ไป กระเกินไป โอ้ไปเอาน้ำมา
พี่น้องรอว่าพี่น้องจะว่าไปได้วันนี้เมื่อเขาเนี่ยยืนเด้อพูดคือหัดอีปี ส่งอีปีหัด นี่นะครับช่วงนี้แบบว่าก็แบบจะไม่ค่อยกินแป้งเท่าไหร่เพราะว่าแบบเตรียมตัวไง เตรียมตัวยังอีกดีมึงจะไปใช้อีก ช่วงนี้เตรียมตัวเตรียมใจไหมพี่น้องได้บ่นี่ คนนี้ไงเราที่เราเลือกเอง มุมนี้ไงมุมที่เรามาแถลงข่าวนั้นนะทุกคนจะได้ปะ ได้บ่นี่เป็นแต่ ถือใจ เพิ่นบ่นี่ เพิ่น FC เรามาในแบบรูปแบบพ่อค้าขายขนมปัง รับปังไหมจ๊ะ รับปังไหมอันนี้ปังแล้วนี่ เห็นอันนี้คือความอันไม่ลาตาหน้าไหม <laughs> รับปังไหมจ๊ะความปังขนมปัง เอาขึ้นไป ใครไม่ปังแต่เราปัง ปังจริงเห็นไหมเนี่ยนี่คือปังจริง อันนี้คือปังจริง เจ้าคือว่าแท้ จริงๆ คนเฮามันก็ต้อง ดูแลเจ้าของพี่น้อง คนเรามันต้องดูแลตัวเองขันเฮาบ่ฮักเจ้าของคือสวดพระมันก็เป็นสวด อิจมาโจคือสวด อาจารย์ระเฮคือสวด ไม่ใช่แค่พระนะสวดได้เราก็สวดได้เหมือนกัน มือนี่พริกไทยวันนี้คอนเสิร์ตพริกไทยได้ที่ฟินขับขอนแก่นเด้ก็เลยแบบว่าแอบแบบว่าจะไปยั่ว เป็นอย่างตัวพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็กลุ่มปิดก็ผ่านไปแล้วถือว่าม่วนซื่นโฮเซล ม่วนซื่นโฮเซลไปเปลี่ยนกางเกงลูกเอากางเกงยั่วแม่กางเกงยั่วฟินขับแม่เยี่ยวลูกค้าแม่ กางเกงยั่วลูกค้ากางเกงยั่วอีหยังแม่ จากนั้นเจบัวบานก็จะริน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 ให้แม่บัง แม่บังก็ชอบด้วย บอสสิไปครึ่งสิไปริงบอดิ่งแฟนจะวา แฟนจะห้าม ห้ามดิ่งห้ามหยัง แฟนห้ามแฟนขับ ผมสู้หนีรอครับ มีอย่างสูมันยังเขาเฟี้ยมขออย่างพีหลอกอยู่ข้างหลัง มือจะรอกกีดพรุ่งนี้อยู่ไหนนะ วันนี้น่ะตามจริงมีงานดิ ตามจริงวันนี้มีงานแต่ว่า
บ้านนอกไหน
เจ้าภาพเลื่อน
แค่ไหว
รถเวทีเครื่องเสียงพร้อมหมดแล้ว เจ้าภาพเลื่อน
ยังไม่ได้ใช้ละ
เจ้าภาพเลื่อน เลื่อนแบบว่า ฉับพลันแหม ให้เหตุผลว่า สถานที่ ไม่เอื้ออำนวยต่อตั้งเวที ต่อการตั้งเวที ผมในฐานะ เจ้าของวงก่อนจะวางไงนะพี่น้องเนาะ พอบอกว่าพรุ่งนี้เราว่างนะซุ่มแดนเซอร์ห้องแตกโฮ่ขึ้นพอนะ ดีใจ ดีใจว่าไม่มีอัน อะไรนะ
เจ้านี่
อุ๊ยบอสอยู่ขอนแก่นหรอได้ยินข่าวว่าจะมีคนบินมาหาที่ขอนแก่นพรุ่งนี้ ใครอีก ผู้นั่นแหละกับผู้นั่นผู้นี่ผู้นี่แหละกับผู้นี่ผู้นั่น แล้วก็จิ้นผู้นั่นแล้วก็จิ้นผู้นี้ แต่มือนี่ได้ยินข่าวเดือดๆจะมีคน จะมี คนสวยๆมาหาผู้ใหญ่ฟินแลนด์เดือดๆ <laughs> เดือดๆเดือดๆเอานี่วะเขาเป็น ซุปหมี่เขาตรงอันนี้ เดือดๆปาร์ตเมื่อคืนนี้คุณนุชไล่จิตภักดีไปเที่ยวบาร์โฮสฉ่ำมากบอสบิ๊กก็จัดให้ชุดใหญ่ <laughs> สงสัยบีแบบว่าบีแตกแล้ว <laughs> สงสัยบีไปแล้ว มื้อวันนี้ก็ไม่กลับนะวันนี้นางก็ไม่กลับนางก็อยู่ต่ออีกวันหนึ่งพริกไทย บอสบิ๊กว่าเดี๋ยวให้มาหา เพื่อนฟินแลนด์คืนนี้คุณนุชไล่จิตภักดี มันไม่เย็นวะเนี่ย มันไม่เย็น เบเบ้ละสัน เบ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  ชอบมากค่ะ FC จากสป.ลาวเมื่อคืนนี้ลูกค้ามาจากลาว ขับรถโตโยต้าอะไรวะคันใหญ่ๆมาแบบรวยมากมาถึงกินเป็นแสนกลับบ้านเช็คบิลกลับบ้านเลย พอก็งง ว่าต้องแต่งหน้าสดรอกว่าแต่งอย่ามาแต่งหน้าแต่งหลัง อย่ามาบอกความคนนี้เศร้าแต่งหน้า คนเรามาต้องเสริมเติมแต่ง จะมาเท่าไปหนาเฮ็ดเตบเสพบ่ได้ จะมาเท่าไปหนาเฮ็ดเตบเสพ คือเฮ็ดลิ้นจือเน่าเนี่ยบ่ได้ได้พี่น้อง เจ้าเคยเห็นบ่เห็ดลิ้นจือเน่า เห็ดลิ้นจืด เห็ดเอียงก่อน เห็ดเน่า
เห็ดเผิ้งเฒ่า
เวลาทำงานผมต้องแต่งจริงๆผมแต่งตลอดเลยพี่น้องผมต้อง standby นะ พี่น้องคอยเป็นพรีเซนเตอร์อย่างแน่เจ้าว่าเจ้าอยากคอยหนาสดยางไปน้ำทางเขาทายหรือคอยไปลง
เขาก็คืนเงินแหละ
เขาก็ขึ้นเงินมาดอกเว้ย <laughs> เขาจะขึ้นเงินคอยเป็นพรีเซนเตอร์บักหลายอย่างหนึ่งสินค้าจะอย่างแน่โฟมอันนั้นอันนี้แน่ขี้อันนี้แน่เขาจะคืนเงิน อย่าแต่งงานสดเขาจะขึ้นตรังนะ เขาจะขึ้นตรังผู้นำแฟชั่น เลิศบละ สิมาโซมาเถ่าอย่างยืนหนี ปากไม่แดงไม่มีแดงเลยใช่ FC ผมน่ะมีหลายประเภทดิ FC เลิศก็เลิศ FC แบบ FC คนทันสมัย FC คนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ เข้าใจของแฟชั่นนะสินะทำไมถึงทำคิ้วบากมันจะดวงไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยแม่ เจ้าสีคิ้วบากหรือเบาบากหรือเจ้าสีคิ้ว แบบว่าอย่าง มันกับเกี่ยวกับดวงมันอยู่ที่ตัวเราดีชั่วที่ตัวทำสูงต่ำที่ทำตัว ข่อยเฮ็ดคิ้วบากข่อยเฮ็ดอันคิ้วสีน้ำเงินข่อยก็บ่ได้มีปัญหาเรื่องชีวิตข่อย happy ดีเราอย่าไปแบกอะไรเยอะมากชีวิตคนเราอย่าแบกอะไรเยอะอย่าไปถืออะไรเยอะ ขนาด เฮี้ยนข่อยเขาบอกนะเฮี้ยนหลังเก่าข่อยเนาะเขาวางซี่ ประตูบ้านกับ ประตูบ้านทางเข้าบ้านเนี่ยกับข้างหลังบ้านเนี่ยห้ามตรงกันนะแม่มันจะเป็นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้สินะเขาก็ไม่เชื่อวางสิล่ะ <laughs> ก็เป็นเรื่องอยู่ ประตูบ้านแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้ามชนกันกับประตูอย่างสิ ข่อยบ่มีเลิกขึ้นเฮี้ยนบ่มีเลิกขึ้นซ่านไม่มีเลิกงามแบบนี้เลยเลิกที่ดีคือวันที่เราสะดวก เลิกที่ดีคือเลิกที่เราสะดวก นุชซี่มาไหมวันนี้มาครับดึกๆชอบค่ะชอบคนแต่งตัว พี่น้อง คนแต่งตัวแปลว่าอะไรแปลว่าคนรักตัวเองดิ ถ้าเราไม่แต่งตัวเลยเราโซะเราเก่า เรา เขาเรียกว่าอะไรเราเก่าเรา อันเดียวกับพวกเรามั้ง
สองซองน้ำเยอะน่าจะเยอะไป
ก็ว่าไอ้ใส่อีกเนาะเขาก็ใส่เบิร์แต่มันก็อร่อยดิอีก feeling หนึ่ง
สำหรับคนธาตุหนัก
FC เข้าใจแกบ้างนะแกเพิ่ง25ใช่ผมเพิ่ง25ให้ผมแต่งนะเธอ แต่ก่อนอะผมเก่ามากลาหูอมจันทร์มากสมัยก่อนนะ ทำผมเป้ยเท่าๆโอ้ยตะกี้อยากเท่าหลาย แต่ก่อนอยากเท่าอยากเป็นเท่าน้อยทุกวันนี้ว่าอยากเท่าแล้ว เพิ่ง25นึงให้ใช้ชีวิตน้อย ประตูบ้านกับ ห้ามหันหัวไปทิศนั้นทิศนี้ข่อยหันไปที่เวทีรวดอยากหันเนี่ยไหนก็หันนี่ไปถือยังเมื่อยแท้ ยังก่อน อย่าไปถือถ้าเราถือเราจะเหนื่อยใช้ไปเลยอะไรไม่มีความสุขเราทำไปเราจะไปคิดอะไรมาก แนนนี่พะนะ FC อันล่าสุด FC อัน ผิดกันยังกับเขาไปได้เบิ่งข่าวดอกเมื่อเช้าเนี่ยไปมีโอกาสได้ไปคุยกันกับ แม่น้องขอนแก่นอันนี้เนาะมีโอกาสได้ไปคุย FC อยู่อันฟ้องกันเองไหม FC พยายามฟินแลนด์ ยุ้มกันเอง ยุ่มกันเอง หย่องกันเอง อย่าหย่องกันเองเด้อ อย่าปัวกันเองเด้อ อย่าพากัน ย่ามหักกันแพ่งกันมีผลประโยชน์แฟนคลับนี่กับตัวดี ย่ามผลประโยชน์ขัดกันกับฟ้องกันเอง อย่าเอาอย่าเหตุอย่าทำอย่าเอาว่าเอาอย่างนั้น FC เป็นยังไงศิลปินมันจะบ่งบอกศิลปินเพราะแล้วถ้าอยากให้เพื่อนเพื่อนดูดีก็ต้องดูดี เข้าใจบ้อง เบื้องลึกเบื้องหลังเป็น FC ตัวย่งเป็น FC ตัวหยังแต่ว่าเบื้องหลัง เสียบกันระยะอยู่ อันนี้หักกันไว้แพ้กันไว้ อะไรนะ มีโอกาสขึ้นอะไร เอากินยังไง หักกันไว้แพ้กันไว้ คือหมอหนึ่งนี่ เป็นอย่างที่ว่าคือหมอหนึ่งกลมมิงกิ่งไว้กลมเกี่ยวกันไว้ กลมเกี่ยวกันไว้ แม่เราเป็น ต่อสู้กัน ปรบมือกันอันนั้นอันนี้กัน ชิงดีชิงเด่นกันแฟนคลับบ่ธรรมดา แต่ใครอยู่แฟนคลับเพื่อนฟินแลนด์ที่เขาเลือดกับเลือดมาเมื่อคืนนี้มาอะไรขอบคุณมาลัยนะครับเมื่อคืนนี้ผมได้มาลัยในรอบแบบโอ้นานมาก ผมไม่ได้มาลัยเยอะนานแล้วแต่เมื่อคืนนี้ผมได้มาลัยจาก ไทยโลกเงินบางฟ้าเมื่อคืนนี้ผมได้มาลัยจาก ด้อม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเสียพี่น้องFC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่สินะพี่น้อง เขาก็ดีใจเด้ แต่ว่าผมน่ะผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบบซีเรียสเรื่องมาลัยอะไรเงี้ย
ถ่ายคลิป
คือ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องมาลัย เพราะ ผมเน้นมาลัยนะให้เด็กๆโตเกียวไข่มันไก่มาลัยหรือไม่เป็นของไข่มันไก่ที่จะมานั่งขอมาลัยมานี่แต่ผมก็บอกศิลปินว่าอย่าไปหาขอเงิน FC นะลูก เขาอยากให้เราให้เขาให้เราเอง ผมก็ไม่ค่อยมีมาลัยนะผมเป็นเจ้าของวงเพราะเด็กๆได้ผมดีใจเพราะผมไม่ต้องการให้เจ้าของวงใดคนเดียวเด็กหน่อยเงาตอกซอกก็ไม่เอาอย่างนั้น อย่างนั้นก็ไม่เอา เนาะ เปิดกลุ่มปิดดีกว่าไม่ต้องเดินทาง พี่ ก็ต้องเดินทางบอ เวทีเครื่องเสียงก็ต้องมีงานบอจะมีงานเป็นศิลปินก็บ่ได้ แต่วันนี้มีศิลปินลาออกหนึ่งคนจากค่าย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะว่ากันวันนี้ไม่ได้บอกใคร ความลับ
คืนนี้ บอกคืนนี้ อีกช่วงสอง
บอกคืนนี้เตี๋ย มาเปิดคอนเสิร์ตนครสวรรค์นะ